ขับรถมาเขาพระศิวะ เขาเรียกว่าอะไรอะถ้ำพระศิวะที่จังหวัดสระแก้วนะคะ สวยมากเลยอะ Beautiful babe ฝั่งนี้ดู สวย มันเป็นทางผ่านกลับบ้านเรานะคะ เราก็เลยเหมือนจะมาแวะชม นี่นะคะถ้ำเขาพระศิวะค่ะ ถ้าเกิดเหมือนจะเข้าไปข้างในอ่ะ มันต้องใส่เสื้อชูชีพนะคะ แล้วก็จะเปียกนะคะ แต่เราคิดว่าเราจะไม่เข้าไปข้างในกันค่ะ ร้อนนะคะ ร้อนเขาไม่รู้ว่ามันต้องแบบว่าเข้าไปข้างในแล้วก็เปียกเขาก็เลยเหมือนแบบอยากมา พอมาแล้วจริงๆมันต้องเข้าไปข้างในแล้วก็มันต้องเปียกค่ะ ที่เราอ่านนะคะ มันจะเหมือนมีไกด์พาเข้าไปค่ะ สวยนะคะ รอบๆก็สวยแล้วค่ะ ไม่ต้องเข้าไปก็ได้เนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าเข้าไปข้างในอ่ะ ถามน้องเขาน้องเขาบอกว่าสวยมากพี่มาถึงแล้วไปเลย เนี่ยค่ะ เราก็จะเหมือนเนี่ยค่ะ เข้าไป มันก็จะเป็นน้ำอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ส่องไฟ แล้วก็ไม่ต้องมีเสื้อชูชีพเข้าไปข้างในค่ะ ถ้ำน้ำเขาพระศิวะ นี่นะคะ มีเด็กๆมาด้วยค่ะ เยอะเลย มีนักท่องเที่ยวมาเยอะเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะใส่ชูชีพ ก่อนที่จะเข้าไปนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เข้าไปในทางเข้ามาสวยมาก อยู่จังหวัดสระแก้วนะคะ ใครชอบกิจกรรมผจญภัยก็มาได้เลยนะคะทุกคน พอเราเห็นเราก็คิดถึง อะไรนะ13นักเตะ หมูป่าอะไรน่ะ ไม่เข้าไปก็ดีเรากลัว <laughs> ฝนมันตกด้วย13นักเตะหมูป่าที่ติดในถ้ำ เราก็กลัวแบบนั้น อย่าไปเลยเนาะ โอเคค่ะ แวะมาแป๊บหนึ่งค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะ ตอนแรกว่าจะพักที่สระแก้วนะคะแต่เมื่อกี้รอนแพลนบอกว่าเราตรงกลับบ้านเลยดีกว่านะคะ ก็เดี๋ยวกลับบ้านเลยค่ะมหาสารคามค่ะ บ๊ายบายค่ะ